เมฆฝนที่กำลังตั้งเค้าอยู่ก็
ชัยมงคลแด่สมเด็จบพิตรพระสมภารเจ้า
กลายเป็นเพียงผืนเมฆ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณกุศลที่
ผืนยาวๆคลุม เบิ่งผืนเมฆด้านบนนั่นครับ
ทรงบำเพ็ญอยู่เป็นนิจ
บ่าย 3บ่าย 4อากาศกำลังร้อนแฮงเลยครับ เงิด มีผู้สูงอายุมาร่วมงานกันมากมาย มีฮอดเด็กน้อยและวัยรุ่น มากันหลายอีหลี ผมนี่เหงื่อไหลย้อย ก็สงสัยผู้เฒ่าเพิ่นนะครับ เพิ่นทนร้อนได้ดีมาก พอเข้ามาในลานมหาเจดีย์นั่งกันอยู่ท่ามกลางแดดเปรี้ยงๆ
ส่วนสมณชาติได้สั่งสมมหากุศล
มันก็ร้อนอยู่แล้ว
มหาสังฆทานกว่า
จู่ๆก็มีเมฆฝนตั้งเค้ามาแต่ไกล
40,000 วัด อันนับเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาลในนามคณะสงฆ์เป็นมหา
คราวนี้ย้านฝนตกขนาด เพราะว่าตากแดดแล้วหากฝนตกคงสิมีคนไข้คนหนาวกันทั่วหน้า
สังฆทานบารมีที่สมบูรณ์พร้อมด้วยขอและเมตตาสมาธิปฏิบัติบาร
ทั้งแฉะทั้งเปียกนั่นแหละครับ แต่ว่าก็อัศจรรย์พอสมควร
มีครั้งนี้ เป็นพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จบพิตรพระสมภารเจ้า
เมฆฝนที่กำลังตั้งเค้าอยู่ก็ กลายเป็นเพียงผืนเมฆ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
ผืนยาวๆคลุม บรรยากาศงานมหาสังฆทาน
เนื่องในโอกาสมหามงคล
40,000 วัดอย่างอัศจรรย์นะครับ
เฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 72 พระพรรษา
อากาศร้อนๆก็เบาบางลงทันที
ขออานิสงส์แห่งพระกุศลที่
เบิ่งผืนเมฆด้านบนนั่นครับ
ทรงบำเพ็ญอยู่เป็นนิจและ
สาธุชนและพระคุณเจ้า
บุญกิริยาอันเป็นมหากุศลที่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
ร่วมแสน ที่ร้อนๆก็ผ่อนคลายเย็นสบายขึ้น
ได้บำเพ็ญถวาย พระกุศลอันบริสุทธิ์ครั้งนี้
ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์มากทีเดียว
เกิด สมเด็จบรมพิตรพระสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และมหากุศลสังฆทาน ครั้งนี้ ได้อำนวยพรให้ คณะสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งมวล ตลอด ถึงชาวโลก ทั่วสากล มีผาสุกวิหารธรรมเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขสวัสดี ภายใต้ร่มบารมีธรรมแห่งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยตลอดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ทั่วสากล ขอสรรพสัตว์ทั้งมวล ได้รับความปลอดภัยมีความสุขสวัสดีตลอดกาลนานโดยทั่วกันเทอญ
สาธุ เนื่องในวาระครบรอบ 55 ปี
กว่าจะเสร็จพิธีการก็มืดค่ำพอดี สาธุชนก็กำลังทยอยออกจากลานมหาเจดีย์นี่คือบรรยากาศที่เอามาฝาก ให้ได้รับชมกันครับ
เดี๋ยวกำลังเดินออกมา
ก็เดินมาอยู่เลย จับร้อยนะ นะคะคนนะ ไม่เอาไปก็ไม่ได้ขอบคุณค่ะ
หน้าเดินนะครับหน้าเดินเลย แจกขาหน่อย
เดิมก็นี่ไงเดิม ไม่มีคำ
ดูพระมั่งเอ้ยดูพระมั่งเอ้ย ดูพระ
จะออกยังไงกันเนี่ย
ไปเลย รูดเลยไปโอ้เร็ว นาราตุหวานเร็ว ว่ากลับมาเรียนไปตัด
ขอหลบหน่อยนะคะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะขอหลบหน่อยค่ะสับกระดันจังเลย
นะครับผมช่วยดัน จะออกทางเดียวกันพอดี ไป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  ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ ขอช่องหน่อยครับขอช่องหน่อยครับขอช่องหน่อยครับๆขอช่องหน่อยครับขอช่องหน่อยครับ
ขอทางเยอะ
ขอช่องหน่อยครับ ขอช่องหน่อยครับขอช่องหน่อยครับ ขอช่องหน่อยครับขอช่องหน่อยครับ ขอช่องหน่อยครับ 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 ขอช่องหน่อยนะครับขอช่องหน่อยครับ รถ ครับครับครับ